โอเคครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาแจกตัว bootfps นะครับ แล้วก็มาแจกตั้งค่าของผมด้วยนะที่ผมใช้อะไรเงี้ยที่ทำให้แบบ เอ ฟ พี เอส ผมพุ่งๆนะครับไปถึง ห้าร้อย อะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะขั้นตอนแรกนะครับก็ ให้ทุกคนมารันสองตัวนี้นะ ผมจะให้เป็นไฟล์ไปแบบนี้นะครับ เป็นไฟล์เนี่ยนะ setting boot นะ มันก็จะมีสี่ สี่อย่างในนี้นะครับ อ่ะขั้นตอนแรกนะ ให้ทุกคนมารันตัวนี้นะ นี่นะครับ แล้วก็รอนะครับ อ่ามันหายไปแล้วนะ แล้วก็มารันตัวนี้ต่อ รันสองตัวนี้แล้วก็รีคอมก่อนรอบนึงนะครับ อ่า แต่นี้ผมจะไม่รีให้ดูนะ ผมจะทำต่อเลย แล้วพอมาตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็น setting นะครับ setting bootfps นะ ทุกคนก็พิมพ์ไปนะครับ ในวันนี้นะ เปอร์เซ็นต์ app data นะครับ นี่นะครับ มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะ เลือกไปตรงนี้นะครับ citizen fx นะ ตัวนี้นะครับ อ่า แล้วก็เปิดอันนี้ขึ้นมาก่อนนะ นี่นะครับ เอ่อถ้าของใครมันเป็นรูป Microsoft ก็กดนี่นะครับ ที่ขวาแล้วก็ property นะ แล้วก็ change เห็นไหม แล้วก็เลือก Notepad นะ ประมาณนี้จะ apply เปิดนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็เราก็เปิดนี้ขึ้นมานะ ไฟล์ที่ผมให้ไปเนี่ย เปิดไฟล์นี้ขึ้นมา แล้วก็มาดูไฟล์นี้นะครับ อ่ะ แล้วก็คัดลอกทุกอย่างในนี้หมดให้หมดเลยนะครับ คัดลอกมาให้หมดเลย Ctrl C นะ แล้วก็ปิดไปก่อนนะครับ ปิดไปเลย พอคัดลอกมาปุ๊บปิด แล้วก็มาใส่เอาทุกอย่างมาใส่ในนี้นะครับ Ctrl V แล้วก็ขั้นตอนก่อนกด save นะครับ อันนี้เราจะมาดูตรงนี้นะครับ ข้างล่างตัวนี้นะ อันนี้จะเป็นชื่อการ์ดจอของเรานะครับ รุ่นการ์ดจอของเรา วิธีการเช็คนะครับ ก็กดคลิกขวาข้างล่างนะครับ แถบข้างล่างแล้วก็มา Task Manager นะ แล้วก็มาตรง Performance นะ เอาเป็นไรวะนะ นี่นะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้นะ เนี่ย อ่ะ มาดูตรง จี พี ยู นะ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นนะครับว่า NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ไหมเราก็เขียนไปในนี้เลยนะครับ เนี่ย ตามนี้เลยนะ พอผมเขียนถูกแล้วนะ อ่ะผมก็จะเซฟไปนะครับ นี่นะ กดไฟล์แล้วก็เซฟนะครับ แล้วก็ปิดไปเลย แล้วผมก็จะมาสอนที อันนี้อันที่สี่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะ edit นะ เราพิมพ์ไปเลยว่า edit ใน power plan นะครับ แล้วก็มากดคำว่า power นี่นะ power option นะ นี่ อ่า ตอนแรกนะครับ มันจะยังไม่มี ultimate นะครับ เนี่ย มันจะมีให้ติ๊กแค่ high นะ อ่าเดี๋ยวผมจะใส่โค้ดนะ อันนี้คือโค้ดนะครับที่เอาไว้ใส่ทำให้มันขึ้น ultimate นะ ก๊อปมาเลยนะครับ ทุกคนก็ก๊อปมาปุ๊บ แล้วก็พิมพ์ในนี้นะครับว่า ซี เอ็ม ดี นะ ก็กด แล้วก็ใส่ไปนะครับ อ่ะ เห็นไหมแล้วเราก็ปิด แล้วก็เปิดใหม่นะ นี่นะครับมันก็จะขึ้นมานะ Ultimate เห็นไหม แล้วก็ไปกดเลือก Ultimate อันนี้นะ เอาไหนก็ได้แล้วแต่เอาอันแรกก็ได้นะ แล้วกดปิดแล้วก็เปิดเช็คใหม่อีกรอบนะ โอเคมันจะเลือก Ultimate ละ ประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็จะมาแจกเอ่อ setting NVIDIA ด้วยอ่ะ นี่นะครับ อันแรกผมจะเลือกเป็นนี้นะ อันกลางนี่แหละ แล้วก็ นี่นะครับ ประมาณนี้นะ setting ผม ที่ผมใช้นะครับ นะ นี่นะครับ อันนี้จะเปลี่ยนเป็นอัน unlimit นะ นี่นะครับ อันนี้ก็จะ off ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ apply ได้เลยปรับ ลองเลื่อนดูนะครับ ค่อยๆ stop คลิปดูตามผมนะ อันนี้นะครับ ของทุกคนมันจะเป็น auto อยู่นะ ให้ทุกคนมาเลือกการ์ดจอตัวเองนะครับ ไม่ต้องไปเลือก ซี พี ยู นะ อันจะเป็นแบบ การทำงานครับ ก็เลือกไปที่ ซี พี ยู นะ เอ้ย เป็นเลือกที่การ์ดจอนะครับ นี่นะ เอ้ย ของผมเป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super นะเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนก่อน อ่ะ นี่นะ อ่า นี่ แล้วกด save แล้วก็รีคอมหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เข้าเกมได้เลย เดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับ โอ้ยครับ อันนี้ก็เข้าเกมมา ผมก็จะมาแจก setting ในเกมด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็น setting ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันเลยนะ เนี่ย นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ ผมอาจจะปรับภาพสูงหน่อยนะครับ เพราะว่าคอมผมมัน มันการ์ดจอมันสูง ผมก็จะปรับภาพให้มันสูงสูง ใครการ์ดจอแบบ ยังไม่แรงมากก็ปรับภาพ normal นะครับ เพื่อดัน เอฟ พี เอส แต่นี้ผมไม่ได้ต้องการ เอฟ พี เอส แล้วนะ มันก็เยอะแล้วนะ สี่ร้อย ห้าร้อย เนี่ย ผมก็เลยปรับภาพสูงๆไว้นะ งั้นผมก็จะปรับ high หมดนะครับ นี่นะ ประมาณนี้ อ่ะแล้วตรงนี้นะครับสำหรับใครที่จอเป็น ทู เค ก็ปรับเป็น ทู เค นะ ให้มันเป็น ทู เค นะ เดี๋ยวมันจะ lag นะ จอมันจะ lag มันจะไม่ smooth ตานะ ส่วน VSync นี่ก็ปิดไปเลยนะ ไม่ต้องเปิดนะครับ อ่ะมันก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วผมจะมาบอกวิธีอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้แบบ คอมเราเลื่อนขึ้นหรือว่า เอฟ พี เอส เราพุ่งนะครับ นี่ครับ เขียนไปนะครับว่า adjust นะครับ นี่นะอ่ะตามผมเลย แล้วก็เลือกอันนี้นะ นะ แล้วก็มาติ๊กอันที่สามนะครับ อันที่สามนะ adjust for best performance นะแล้วก็มาติ๊กอันนี้นะครับ smooth นี่นะครับ อันที่สาม นับจากข้างล่างนะ เนี่ย อ่ะ แล้วก็ apply เลยนะครับ แล้วก็รอแป๊บนึงนะ แล้วก็กดโอเคได้เลย นี่นะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะ อันนี้ผมปรับภาพสูงนะ มันเลยแบบ เอฟ พี เอส อยู่แค่นี้ ถ้าผมปรับภาพ normal มันจะอยู่ประมาณหกร้อยอ่ะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ กดเข้ามาเอาในดิสได้เลยครับ เข้าดิสมาเอาพวกไฟล์พวกอะไรได้เลยนะ ผมจะทิ้ง ดิสไว้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ